ฮัลโหลไมเอนเอ็มอิสนัทวัชทรงบกคนไอแอมอัลเจอร์เดียร์ตูเรนเมเจอร์อินคอมพิวเตอร์ไซเอนไซเอนไอแอม ข้อนี้อาจใช้เวลาสักหน่อยนะครับเพราะมีความสําคัญหลการเบื้องต้นก็เป็นหัวใจสําคัญของการออกกำลังกายนะครับคือการต้องก่อนออกกำลังกายเนี่ยต้องออกอบูนด่างกายทุกครั้งนะครับแล้วก็ผ่อนคลายร่างกายครับหลังออกกำลังกายเสร็จซึ่งเป็นการยืดกล้ามเนื้อที่ใช้มากคือการยืดกล้ามเนื้อนอกนะครับเึ่งจะป้องกันตะเกียได้อย่างดีรวมกล้ามเนื สขขจจร้างเสริรม,มสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดการเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของหนนนนัวนนใจควับารไเนเลือดการเสี่ยงต่อโรคหัวใจควบคุมน้ำหนักการวิ่งออกกำลังกายที่เป็นช่วยเผาผลาญคารีได้ดีทําให้สามารถควบคุมน้ำหนักและลดไขมันในร่างกายได้นะครับเสริมสร้างกล้ามเนื้อและกระดูกการวิ่งช่วยเสริมสร้างกล้ามลดความเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุนครับปรับปรุงระบบหาย คงยันทำให้ร่างกายต้านทานโรคติดเชื้อได้ยากขึ้นปรับปรุงสภาพจิตช่วยลดความเครียดมัมมิตกกัับผูลดูแลจริงไ,มมมไมทมครัว่าก่อนเราวิ่งเราก็ต้องมีเทคนิคอย่างไรผลดีของการวิ่งทำให้สุขภาพในในแข็งแรงและมีภูมิคุ้มกันของคุณครัของาดหน้าไว้เจกันใหม่ major in computer science, science i am t d y doing my internship and s e colorful in the garden school hello my name is ัฏฐ์ทรงค I am a third year student major in computer science, science i am the r e d n e s y doing my internship And see cold in the garden school. I assist the supervising teacher with students in garden one two three with total to one hundred students. The school environment in patient and enjoyable. One of one of this that impressed me the most was. How lovely and friendly the student! And how, however, the thing I found this impressive in the some student can be sub and do not away instead the teacher do this after chance as parent. I have learned many things about being a teacher, which I believe will definitely be useful in the future.